เด้งตีซะอีก
เป็นมวยตัวเล็กที่ได้เปรียบแล้วครับตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์ก็ใกล้เคียงกันแหละครับ แต่ความเชื่อถือนี่ก็ยังอยู่ที่ทางด้านฝั่งแดงครับเพราะว่าชกอยู่สม่ำเสมอกว่าฝั่งน้ำเงินนี่หายไปนานครับโอโลโน อขวัญเมืองหรือว่าโอโลโนตะวันเดิมนะครับ ดูครับมา
ตอนนี้ศิลาฤทธิ์ต้องลงทุนแล้วครับเพราะตกเป็นรองแล้วครับ ถูกตัดขาล้มเนี่ยเป็นลูกที่ เสียเครดิตหมดแล้วครับราคาต่อรองก็จะไปทันทีว่า
ครับ
นักมวยที่ล้มอยู่ข้างล่าง ฉะนั้นราคารีบไปแล้วครับ
บางทีนี่ลูกตัดขาล้มนี่ถือเป็นลูกตัดสินเลยก็ว่าได้ครับถ้ามวยคู่คี่สูสีขึ้นมา
จริงๆแล้วก็น่าเป็นห่วงครับ ลูกแม่มวยไทยลูกตัดสินนี่กลายเป็นลูกที่ตัดขาล้ม
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ตัดขานี่ไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ ชุดเตะขาอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวนี้อยู่จับตีไปตีมาแล้วก็ข้างล่างก็เขี่ยขาแล้วก็ดันลงไปล้มไปทีเดียวราคาก็ไปละนี่ตรงนี้นี่ตัวนี้ต้องแก้ไขครับไม่นั้นทำให้มวยไทยนี่ชกไม่สนุกครับ
ครับ
คนดูมวย ก็เอาลูกนี้เป็นลูกตัดสินก็ทำให้การเล่นมวยนี่ง่ายขึ้น แต่คนดูมวยไม่สนุกครับ
ครับ ดูครับ
เจียวจ้าครับ
ครับ
ยังคู่ขี้กันอยู่ฮะ ก็มองว่าศิลาฤทธิ์จะตีได้จะตีได้ ตอนนั้นแกหน่อมแนมเกินไปครับ ไม่แข็งแกร่งแข็งแรงเหมือนก่อน แต่ก่อนนี่ลูกค้ำแทงนี่โอ้โหสวยมากศิลาฤทธิ์ตอนสมัยเป็นเด็ก นี่ฮะน้ำน้ำจริงๆฮะ ถ้าวันนี้แข็งแกร่งแข็งแรงนี่อะไรจะเกิดขึ้น แฟนมวยชมแล้วก็ไปเปรียบเทียบดูนะฮะ เรามีข้อมูลการวิจารณ์เดี๋ยวมีข้อมูลให้ และมีภาพการดูของนักมวยแต่ละคู่ให้แฟนมวยได้ไปชมกันแล้วก็ไปศึกษาและมองการชกของแต่ละคนว่าวันนี้จะชกทำศึกเนี่ยน่าไปวัดดวงใคร ครับ ยกสี่ยกสำคัญนะครับ ก็ช่วงนี้ฝ่ายน้ำเงินเป็นต่อแล้วครับ เขาเรียกว่าอาการครับอาการของฝ่ายแดงนี่ไม่ดีเลยครับ
ครับ
ชกแล้วออกอาการไม่ดีราคาอะไรฮะตาดีช่วยดูทีอ่ะ ผมเองวันนี้ตาไม่เคยดีจริงเพราะว่าคืนนี้ไข้ขึ้นทั้งคืนแล้วฮะ
รองห้ารองครับ
ห้ารอง
ครับ
ก็ฝ่ายน้ำเงินเป็นต่อนะครับ คือจะไม่มาก็ไม่ได้เพราะว่าคิดถึงแฟนและข้อสำคัญวันนี้เน่งก็หยุดด้วย นี่ครับยกสุดท้ายแล้วครับ ฝ่ายน้ำเงินไปต่อนะครับ ตัว ขยายครับโอโรโน่ถึงจะเสียเปรียบช่วงชก แต่ความพยายามสูงครับ
ดูครับตอนนี้ออกทั้งแข้งซ้ายแข้งขวาครับโอโรโน่ไหนก็ได้ครับดูครับเหลี่ยมก็ดีกว่า ดูครับดันแทงแต่ละทีนี่แทงทั้งซ้ายทั้งขวาพยายามติดตัดล่างออกแข้งขวา ดูจริงๆครับตอนนี้โอโรโน่ดูครับแข้งขวาอีก ครับเริ่มตั้งรับนะครับเจ้าศิลาฤทธิ์
ดูชัดเจนเลยครับว่าศิลาฤทธิ์นี่แผ่วแล้วครับ ก่อนเอาแข็งแรงแข็งแกร่งสู้โอโรโน่ไม่ได้ แต่ลูกสวยงามต้องอยู่ที่ศิลาฤทธิ์ครับจับแล้วสวยงามแต่ไม่ได้ตีนะครับดูเนี่ย
ครับ
ดูดีดูอะไรดีไปหมดแต่ทำไม่ได้แต่ถ้าวันนี้ทำได้อะไรจะเกิดขึ้น คู่นี้วันนี้มีเดิมพันด้วยนะ เอา
ดูครับ
ยัดไส้เข้าไปนี่แหละครับ แสนเชิงเลยครับเจ้าของตำราเข่ายัดไส้ สมัยก่อนจะไม่มีเข่าลูกนี้แหละครับแสนเชิงเล็กก็มาใช้ ก็เป็นแม่ไม้แม่บทมวยไทยเข่ายัดไส้ครับทุกวันนี้นักมวยเอามาใช้กันเยอะเหลือเกินครับ
ครับ
ก็ดีครับมีการพัฒนาสิ่งที่ เมื่ออดีตไม่มีก็ยังเสียดายลูกแม่ไม้มวยไทยลูกหนึ่งคือลูกไถนา
ครับ
ก็ ไม่เลยเอามาพิจารณามาปัดฝุ่นว่าจะทำยังไงจะแก้ไขตรงนั้นให้ดีขึ้นเพราะว่ามันเป็นจริงๆแล้วต่างชาติวันนี้ เยอะเหลือเกิน เรื่องของมวยไทยเอาเขาครบเครื่องแล้วของเรานี่เหลือแต่เข้าอย่างเดียว น้ำเงินครับ วันนั้น ศึกพุ่มพันม่วงครับ ฝ่ายน้ำเงินคือเจ้าโอโรโน่อขวัญเมืองหรือสอสมหมายนี่เป็นฝ่ายชนะ
ครับ
วันนี้ย้ายมาชกศึกสอสมหมายของฝ่ายน้ำเงิน ฝ่ายแดงคือศิลาฤทธิ์ ครับวันนี้มาชกกันที่เวทีมวยล่ามแต่ว่าเปลี่ยนมุมกัน
ครับ
ศิลาฤทธิ์ไปอยู่น้ำเงิน นะครับ
แล้วไปชกศึกสดสมัย
ครับ
ครับ
นี่ต้องไปขอท่านรองเอาสปอนเซอร์ละ
ครับ
ออกทุกวันเลยท่านรอง
ช่วงนี้นี่พุ่มพันธุ์ม่วงนี่มาแรงเหลือเกินครับครับ
มาแรงเหลือเกินนักมวยนี่ได้เรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยไปชกต่างชาติเป็นทูตมวยไทยโอ้
ครับ ไซโยกเนี่ยครับ
ตอนนี้แม่ดีไปหมดเมื่อวานได้แชมป์
ครับ
เทพสุทินเมื่อวานได้แชมป์
เทพสุทิน
อย่าไปลืมเมื่อวานเนี่ยเอาแค่เมื่อวานนี้ก็ได้แชมป์แล้วเราชกได้สวยมากครับเมื่อวานนี้
ชนะ ครับ
ต้องยอมรับว่านักมวยผู้พันม่วงตอนนี้คุณภาพ เรียกว่า เป็นค่ายเบอร์หนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับปีนี้มีสิทธิ์
ครับ
แต่เป็นค่ายมวยยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย
แม่ ครับ
นะครับเพราะว่าแต่ละคนนักมวยใหญ่ๆไปชกต่างชาติก็ดี แชมป์ตอนนี้ก็ได้ไปละเทพสุทิน ครับ ช่วงนี้เอาสักรายการหนึ่ง
ครับก็วันอังคารที่จะถึงนี้ดีกว่าครับวันอังคารที่28กันยายนครับ ศึกเกียรติเพชรคู่เอกนำรายการครับเลิศเพชรสทม่อนพูนทองครับพบกับลุงเพชรวอลุงนิรันดร์ครับติดตามด้วยรองคู่เอกเป็นมวยที่แก้มือคู่คาใจมาจากช่องเจ็ดสีแล้วครับเพชรมหาชนศิษย์น้องแบงค์ครับพบกับมาประลองตะวันแดงขอนแก่นติดตามด้วยเก่งกาต่อโชคกิจชัยครับพบกับขุนศึกเล็กอขวัญเมืองนพเก้าจิตเมืองนนท์ครับกับเด่นพิชิตศักดิ์บุรีรัมย์ครับศึกเกียรติเพชรครับวันอังคารที่28กันยายนนี้ครับที่เวทีมวยลุมพินีครับ
คู่กิติศักดิ์ คนโคราชรวย นะฮะรวยลองตามใช่ไหมฮะ
ครับ
จ่าดาวโคราชจริงๆแล้ว ก็ดีฮะคนที่ลองก็รวยไป
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรกันเลยนะฮะคือการชกนี่เห็นชัดเจนว่าโอ้แข้งเข้าไปเต็มๆเลยนะครับเข้าไปเต็มๆเลยครับไม่มีอะไรก็รวยกันไปชาวโคราชที่ได้ทีเด็ด
ครับ ครับ
เจ้า
คมสัน
คมสันเกียรติชวนะครับ
ก็รวยเหมือนกัน
ครับครับครับ
ได้10,000จากค่าการคอแล้วครับ
ครับ เมื่อ 3-4 วันก่อนเนี่ยเราเปิดสายแฟนมวยฮอตไลน์เข้ามา
ครับ
ก็ปรากฏว่าแฟนมวยบอกว่าอยากจะเปิดสาย FMS
ครับ
ถ้าเป็นรายการเป็นเซียนอูนี่ตอนนี้ช่วงนี้ถ้าเซียนอูแจกนี่คงไม่ได้แล้ว
ครับ
สะดุ้งแล้วครับ เมื่อวันเสาร์ที่แล้วที่ให้ไทยแล้วฮะให้ฮอตไลน์เข้ามาปรากฏว่าถูกทีเดียว3คนรวดเลย
ครับ ครับ สามคนรวด คือสี่คู่เลยนะครับ
4 คู่นะฮะ
สี่คู่ถูกหมดสี่คู่
ถูก 4คู่แล้ว
ครับ แสนชัย
สถานการณ์แสนใจ
ไปแล้วครับ
ใหญ่ๆนี่ไปหมดเลยเกือบจะไม่พอใจแล้วตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนไม่ใช่ว่าหยุดเรื่องการฮอตไลน์นะฮะเราก็จะเปิดฮอตไลน์เหมือนเดิมนะครับแต่จะเปลี่ยนเพราะว่านาฬิกาหมดแล้ว
ครับ ครับ
พอโอ้โห เสาเดียวนี่ล่อถูกเท่าไหร่ฮะทั้งหมด
อ่ะครับเอาดูก่อนครับเอาถูก3คู่ก่อนแล้วกันครับได้ในการเรือนเล็กครับมีแค่2คนครับก็เป็นคุณชัย
สามคู่ก่อน
ชไหนคุณชไหนจากสุโขทัยล่ะครับแล้วก็อีกคนนึงเป็นคุณอ้วนนครสวรรค์ครับถูก3คู่ได้ในการเรือนเล็กครับ
สามคู่ เรือนเล็กนะฮะเอาเรือนใหญ่
ครับ เรือนใหญ่แสนชัยครับ4คู่ครับถูก3คนครับ
โอ้โหดูเลยเสียดู
มา มีคุณ
หามาแจกไม่ทันแล้ว
ครับคุณรัฐจากอุดรครับคุณพรลำพูนแล้วก็คุณวิบูลย์ชลบุรีล่ะครับ
ครับก็ถูก4คู่เลย
ครับ
นาฬิกา12 นิ้ว นะครับนาฬิกาแฝนแสนชัยด้วยสวยมาก
แสนชัย ครับ
ในประเทศไทยผมก็บอกว่าซื้อที่ไหนก็ไม่มีนะครับมีรายการมีเสียหนูอันเดียวเพราะเราทำขึ้นมาพิเศษนะครับทำขึ้นมา เพื่อเป็นรายการมวยเซียนอู๋นะครับก็ทำขึ้นมาโอ้โหสวยมากสวยมากครับก็ทำท่าจะหมดแล้ว
ครับ
ทั้งขายด้วยทั้งอะไรหมดแล้วเพราะถูกบ่อยเหลือเกิน งวดหน้านี่เราจะเปลี่ยนเป็นตุ๊กตาที่เตะก้านคอ
ครับ
นะฮะที่เอายกหน่อยยกหน่อยดูเป็นไงก้านคอ
นี่ครับ
นี่ยกขึ้นมาสิโดกกล้าหน่อยมันไม่เตะก้านคอคุณท็อปหรอกเห็นว่านี่ครับ นะครับงวดหน้าเราจะเป็นตุ๊กตาที่จะแจกแล้วก็มีอันนี้คือตัวใหญ่ก็แจก4คู่นะครับตัวเล็กมีตัวเล็กไหว้ครูนะฮะ
ครับ 3 คู่
3คู่นะครับก็จะเอามาแจกคือจะสลับสับเปลี่ยนไปตอนนี้นาฬิกาทำท่าว่าจะหมดแล้วครับเดี๋ยวไว้เก็บไว้ใช้มั่งเดี๋ยวจะไม่มีในงานนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับก็ถูกกันเยอะจริงๆนะครับโอ้โหเหลือเชื่อเก่งๆทั้งนั้นเลยครับที่ดูรายการมวยสนุนี่ต้องเป็นคอมวยพันธุ์แท้ ใช่ไหม
ครับ
โอ้โหนี่ไม่มีผิดเลยเนี่ย ไทยมา4คนทุก4คนโอ้โหผมตกใจหมดแม่เก่งกับเซียนหนูอีก
และอย่างต้องดวงดีด้วยนะครับเพราะว่าวันนั้นนี่เป็นคู่3นี่สลับคู่ครับเป็นมานะศักดิ์ก้าวแดงนี่เปลี่ยนเป็นเพชรอัศวินกับเพชรธนง
ก็โชคดีด้วย
ครับเพชรธนงนี่เกือบแพ้แล้วด้วยแม่
แพ้แล้ว
แพ้แล้วแต่แม่ออกมาเตะก้านคอน็อกเลย
เตะก้านคอชนะอีกโอ้โห 7-1 นะ
ครับ
7-1 ถึง 10-1 ก็มีไล่ต่อกันนะครับแม่เตะก้านคอนอกนี่ก็คือ การฮอตไลน์เข้ามามีความเก่งด้วยมีดวงด้วย
ครับ ครับ
ก็ได้กันไปนะครับ
เก่งบวกเฮงเลยครับ
รางวัลทั้งหมดนี่นะฮะเราจะส่งต้นเดือนนะครับจะส่งต้นเดือนอาจจะช้านิดนึงต้องขออภัยด้วยแล้วก็คุณจ่าดาว
ครับ โคราช
เฮ้ยไม่ใช่เอานี่จ่าดาวโคราช
คุณชาญ อันนี้จ่าดาวโคราชครับแต่
จ่าดาวโคราช
คุณชาญโคราช
คุณชาญโคราช
ครับ
ได้ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ
20 นิ้วนะฮะ
ครับ
อันใหญ่เลย20 นิ้วนะครับเราก็คิดว่าอยากจะโทรนัดคุณ
คุณชาญ
ชาญโคราชเนี่ย
ครับ
มารับวันอังคารที่5 ตุลาคม คือมาทีเดียวไง
ครับ
วันที่5เป็นการใหญ่ศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกริกไกรครับน้องโบ๊ทฉลองวันเกิด
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นการฉลองต้อนรับในสนามมวยคนใหม่
ครับ
นะครับ ก็ถ้าเดี๋ยวติดต่อได้ติดต่อเป็นวันนั้นเลยเพราะว่าส่วนใหญ่คนมันต้องมาดูมวยศึกนี้แน่นอนนะครับฉะนั้นให้มารับตรงนั้นเลยเราจะเตรียมไว้ให้
ครับ ครับ
เดี๋ยวคุณท็อปติดต่อทีนะครับได้ไมโครเวฟ20 นิ้วนะครับเราก็จะให้นะครับครับอ่ะตอนนี้ช่วงนี้ไปชมสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อรายการสนุกครับช่วยกันนะครับ
ครับ
อะไรพยัคฆ์อีสานชิงแชมป์ เสกสรร10 ตุลาแน่นอนที่ โจ้อุบล คุณโจ้อุบลครับที่ไหนครับชิงแชมป์ภาคอีสานมั้งไม่ใช่ภาคอีสานใช่ต้องคงจะถัดอุบลนั่นแหละนะครับก็
ครับ